ถ้า HOK เปิดวัยรุ่น RoV ต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง ต้องศึกษาอะไรบ้างนะ มาดูกันฮีโร่ใน HOK มีทั้งหมด 115 ตัว มีตัวที่จะเจาะเข้าอยู่อีก 2 ตัว มีตัวละครทั้งหมดใน RoV ที่เป็นในเกมนี้มีทั้งหมด 78 ตัวนะครับ ตัวละคร meta ในแต่ละตำแหน่งที่มีความแข็งแกร่งและไต่ rank ได้ดีที่สุดครับ เดี๋ยวมาดูกันในแต่ละตำแหน่งมีอะไรบ้าง ตำแหน่ง offlane ตำแหน่ง jungle ตำแหน่ง mid lane ตำแหน่ง AD Carry ตำแหน่ง support และไอเทมสำหรับใน HOK จะมีคล้ายๆกับ RoV อยู่ แต่มีบางชิ้นที่ไม่เหมือนกัน โดยจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 หมวดได้แก่ 1 ไอเทมธรรมดา 2 ไอเทมเฉพาะตัว 3 ไอเทมที่สามารถอัปเกรดได้ตอน 20 นาที Arcana หรือ rune มีคล้ายๆกับ RoV แต่ว่าต้องมาจำภาพใหม่ map ในนี้จะไม่เหมือนกับใน RoV แต่ใน RoV ใกล้ปรับเหมือน HOK แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า map เป็นยังไง map จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการฟาร์มและการเดินเกมและเลน offlane จะมีดอกไม้ที่ใช้ใน teleport ลงมาที่ข้างหน้าล่างมังกร มังกรจะมีทั้งหมด 3 ตัวได้แก่ Tyrant Overlord และ Tempest Dragon มังกรจะเกิดตอน 4 นาทีเป็นต้นไป และเกิดอีกทีตอน 4 นาทีหลังสังหารเสร็จ และเมื่อถึง 10 นาทีมังกร 2 ตัวจะทำการ EVO เพื่อสร้างประสิทธิภาพในเกมมากขึ้น buff ที่ได้รับจะไม่ต่างกับ RoV เท่าไหร่ 20 นาทีจะเป็นการเกิดของ Tempest Dragon ซึ่งจะทำการเรียกตัวของมังกรสามารถปิดป้อมได้ทั้งหมด 3 เลนและ 3 wave เมื่อคุณสังหารมันได้ teleport ที่เลนบนมีทั้งหมด 2 รูปแบบด้วยกัน 1 คือมีจุด warp 2 คือมีดอกไม้ซึ่งดอกไม้เมื่อเราตีแล้วสามารถเก็บไว้ใช้ได้ และดอกไม้จะเกิดตอน 2 นาที และเกิดใหม่อีกทีตอน 2 นาที และเมื่อ 10 นาทีแล้วดอกไม้จะไม่เกิดอีกต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดหัวใจยังไงแล้วเดี๋ยวเจอกันใน live stream ไปแล้ว